5 4 3 2 1
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เจอกันกับสองหนุ่มนะครับ พันธุ์เชียงใหม่นะครับกับพี่
ดอดเมืองน่าน
เมืองดอนเมืองน่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท
แอตแลนติสซีดประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้จะมานำเสนอ
วันนี้เราจะแนะนำตัวไหนครับพี่
M4 4x4
New Model นะครับของบริษัทแอตแลนติสซีดประเทศไทยจำกัด ตัวนี้ลักษณะสายพันธุ์เป็นไงบ้างครับพี่
ลักษณะสายพันธุ์นะครับ ฝักใหญ่หุ้มมิดนะครับแกนเล็กเมล็ดลึกนะครับลำต้นอวบใหญ่นะครับ
นี่นะครับ แต่ฝักมันนะครับตัวนี้
เม็ด ติดสุดปลายเลยนะครับ
อันนี้ฝักจริงๆนะครับของ M4 4x4 New Model นะครับ
ฝักจริงๆ
นี่นะครับดูแกนมันได้นะครับ
ดูเลยครับ แกนเล็กเมล็ดลึกครับ
นะครับ
เม็ดจะติดสุดปลายนะครับ
แกนเล็กมันเล็กลึกนะครับนี่
ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับตัวนี้
นะครับ แล้วก็นี่ครับ
สำหรับพื้นที่สูงอากาศเย็นนะครับ สามารถปลูกได้ตัวนี้นะครับ
ผมได้ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่ครับ
นะครับโอ้โหสีสวยด้วยครับตัวนี้
สีส้มสวย
ครับผมชอบนะครับในส่วนของการรับซื้อชอบมากเลยนะครับสำหรับสีสวยนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับสนใจไม่ใช่
สี่
ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ต่างประเทศ
ก็ ทางต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านหรือว่า พี่น้องชนชาติพันธุ์นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อ กับบริษัทเราได้นะครับที่ไหนบ้างครับพี่
หนึ่งช่องทาง Facebook ครับแอตแลนติสเมล็ดพันธุ์ครับ
Facebook นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับแอตแลนติสเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งคือ
ช่องไลน์ครับ J
Line ID
ID J7357
เป็นภาษาอังกฤษตัว J แล้วก็7357 นะครับ
อีกหนึ่งช่องทางครับ YouTube
อีกหนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งช่องทางเป็น YouTube นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ แอตแลนติสนะครับ
แอตแลนติส
นะครับแล้วก็ถ้า
สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะครับหมายเลขโทรศัพท์สำหรับท่านที่
ครับ
ไม่ได้ใช้
สนใจ